งานนี้แฟนคลับก็ยิ้มกันไปตามๆกันนะครับเมื่อลิซ่าเนี่ยเปิดเผยว่าสถานที่ไหนนะครับคือสถานที่ที่ประหลาดที่สุดที่ลิซ่านั้นเคยโดนเหล่าบลิงค์นะครับขอถ่ายรูปด้วย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เริ่มเข้าใกล้เดือนสุดท้ายทุกทีแล้วก็เป็นไปตามที่คาดเดามาตั้งแต่เดือนตุลานะครับว่าปีนี้เนี่ยน่าจะไม่มีเพลงใหม่ของวง Blackpink เลยนะครับนอกจากโซโล่ซึ่งก็ยังไม่มีจริงๆนะครับเรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยเน้นกิจกรรมโซโล่หนักมากๆแต่ว่านะครับถึงแม้ว่างานวงเนี่ยจะไม่มีเพลงใหม่เลยแต่ตอนนี้นั้นช่องหลักของวงของสี่สาว Blackpink ใน YouTube นะครับก็ได้มีข่าวดีให้เหล่า Blink นั่นก็คือช่อง Blackpink Official ใน YouTube นะครับได้มียอดจำนวน Subscribe หรือว่าผู้ติดตามนะครับถึง เจ็ดสิบ ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือได้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้นะครับ YouTube เนี่ยก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่แข็งแกร่งมากนะครับสำหรับวง Blackpink และเมื่อวง Blackpink นะครับถึง เจ็ดสิบ ล้านผู้ติดตามแล้วเนี่ยก็ได้มีแฟนคลับบางคนนะครับออกมาแชร์ภาพเก่าๆที่วง Blackpink นะครับมียอดผู้ติดตามเพียงหลักล้านเท่านั้นเพื่อแสดงให้เห็นว่าสาวๆของเรานะครับเติบโตขึ้นมากขนาดไหนจากยอดผู้ติดตามหนึ่งล้านสองล้านสามล้านนะครับกลายมาเป็นเจ็ดสิบล้านเนี่ยมันเป็นยอดที่มากมายมหาศาลมากๆเลยนะครับในตอนนี้ซึ่งสถิติ Blackpink ในตอนนี้นะครับก็คือเป็นช่องของศิลปินนักร้องเนี่ยที่มีจำนวนยอด Subscribe นะครับมากที่สุดในโลกและก็เป็นศิลปินกลุ่มแรกนะครับที่ทำได้ไม่ว่าจะทั้งนอกหรือทั้งใน K-pop นะครับก็ถือได้ว่าวง Blackpink นะครับได้ทำการบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ทิ้งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับโดยถึงแม้ว่าในปีนี้เนี่ยจะไม่มีคัมแบ็กเต็มวงเลยก็ตามซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นนะครับว่าสมาชิกแต่ละคนเนี่ยมีศักยภาพพอ และคาดว่าเมื่อตัววงนะครับคัมแบ็กเต็มวงในช่วงครึ่งปีหน้าเนี่ยยอดผู้ติดตาม แปดสิบ ล้าน เก้าสิบ ล้านนะครับน่าจะง่ายๆสำหรับวง Blackpink เลย ประมาณนี้นะครับก็ยินดีกับวง Blackpink ด้วยนะครับในตอนนี้หวังว่าในช่วงนี้นะครับสาวๆทุกคนเนี่ยจะรักษาสุขภาพกันอย่างดีและก็ขอให้มีแต่ข่าวดีนะครับทั้งในปีนี้แล้วก็ปีหน้า และเมื่อเราพูดถึงข่าวดีแล้วเมื่อวานนะครับอาการโควิด สิบเก้า ของลิซ่านั้นหลังจากที่แฟนคลับบางคนนะครับอยากให้ Yg เนี่ยมาอัปเดตอาการของลิซ่าหน่อยแต่ก็ไม่ได้มีประกาศอะไรเพิ่มเติมจาก Yg นะครับจนในเมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีเชฟเมย์เนี่ยได้ไปเจอกับคุณแม่ของลิซ่าแล้วก็ได้พูดคุยกับคุณแม่ของลิซ่านะครับทำให้เรารู้ว่าอาการของลิซ่าในตอนนี้นะครับน่าจะน่าหายห่วงมากๆคุณแม่ของลิซ่านั้นก็ได้กล่าวถึงอาการของลิซ่าว่าเธอเนี่ยยังไม่มีการแสดงอาการอะไรเลยนะครับยังคงแข็งแรงดีเปรียบเสมือนว่าลิซ่านั้นเป็นหวัดทั่วไปนะครับซึ่งพอเป็นแบบนี้นะครับก็เป็นไปตามที่ใครหลายคนคาดเดาไว้ว่าในเคสแบบของลิซ่านะครับน่าจะมีอาการไม่หนักแล้วก็หายง่ายก็จากที่ฟังแม่ลิซ่าพูดแล้วนะครับลิซ่าเนี่ยน่าจะไม่มีการเจ็บปวดอะไรมากตามที่บอกเลยเหมือนกับเป็นหวัดธรรมดานะครับ ก็ในเมื่อตอนนี้นะครับลิซ่าเนี่ยเป็นเคสที่ไม่หนักตามคาดเดาแล้วก็ขอให้เป็นเคสที่หายง่ายนะครับตามที่คาดเดาไว้ด้วย โอเคนะครับมาที่เรื่องต่อมาก็คือเรื่องน่ารักน่ารักของลิซ่ากับแฟนคลับประเด็นนั้นก็คือสถานที่ที่ประหลาดที่สุดนะครับที่ลิซ่าเนี่ยเคยโดนขอถ่ายรูปด้วย
Yes, like they're trying to ask me like, can we take a picture? Like I was like, oh yes, but not in the bedroom. Please, like, let's go outside.
ประมาณนี้นะครับก็สถานที่ที่ประหลาดที่สุดที่ลิซ่าเคยโดนขอถ่ายรูปเนี่ยสำหรับลิซ่าเองเลยนะครับก็คือในห้องน้ำโดยสุดท้ายนะครับลิซ่าเนี่ยก็พยายามชวนแฟนคลับนั้นออกไปถ่ายนอกห้องน้ำกันถึงแม้ว่าจะอยู่ในห้องน้ำนะครับก็ไม่สามารถลดทักษะการจำของเหล่าบลิงได้ถือได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีนะครับสำหรับแฟนคลับและก็ตัวลิซ่า โอเคนะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอยินดีกับวง Blackpink ด้วยนะครับที่สามารถนำพาช่องของวง Blackpink นะครับมาได้ไกลขนาดนี้เลย แล้วก็หวังว่าปีหน้านะครับจะสามารถไปได้ไกลกว่านี้อีก โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ